วัน <coughs> วันเสาร์ที่เก้านะครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นกันไหม เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเราจะรอดู ข่าวในพระราชสำนักไปสักครู่นะครับ เพื่อ คุณผู้ชมจะได้กลับไปยืนยันได้ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ผมไม่สามารถหาหลักฐาน ที่สามารถระบุวันได้ชัดเจนกว่านี้แล้วนะครับ ผมเลยจึงเอาโทรศัพท์ ที่สามารถดูทีวีได้อีกหนึ่งเครื่อง อัดนะครับว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า <coughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
อ่านะครับ เรามาดูกันนะครับ <coughs> ผลิตกันวันที่สิบทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันอีกนะครับ
ว่าก็ตัดหน้าเดียว